กองเชียร์มาเลเซียหลายคนเนี่ยออกมาขอบคุณไทยเลยนะครับ คือรู้ดีว่าไม่ว่าจะเจอไทยชุดไหนเนี่ยแข็งแกร่งทุกชุดนี่คือคอมเมนต์แรกนะครับแต่เข้ามาอำหนักมากนะครับโดยเฉพาะการอำมาเลเซียก็คือคอมเมนต์ของอินโดนีเซียครับที่ก็เรียกได้ว่าเข้ามาอำมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นบอกว่าผลการแข่งขันแบบนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดแบบนี้นั่นเองนะอะไรทำนองเนี้ยหรือแม้กระทั่งนะครับคอมเมนต์แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับบอกอย่างชัดเจนนะครับว่าณตอนนี้เนี่ย แม้กระทั่งไทย B หรือไทย C เองก็ตามเนี่ยก็ยังคงแข็งแกร่งนะ แล้วก็อีกคอมเมนต์บอกว่าถ้าฟุตบอลไทยยังแข็งแกร่งขนาดนี้เนี่ยเราก็เรียกได้ว่ากลายเป็นที่ลือเรื่องไปแล้วนะครับสำหรับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยของเราครับในการแข่งขันอาเซียนคัพ 2024 ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ คือต้องเล่ากันแบบนี้ก่อนว่าทีมฟุตซอลไทยของเราเนี่ยนะครับ ตอนนี้ได้รับฉายาจากชาวอาเซียนว่าเป็นโต๊ะเล็กบีนะครับเพราะว่า อุดมไปด้วยดาวรุ่งและก็นักเตะใหม่ๆเต็มทีมไปหมดเลยทีเดียวครับและแน่นอนจาก2นัดแรกที่ได้ลงสนามเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ายังเจอของไม่แข็งทั้งบรูไนแล้วก็ตีมอร์เลสเต แต่ว่าในนัดที่3เนี่ยน่าสนใจเจอกับทีมโฟคิงอาเซียนแล้วนะครับนั่นก็คือมาเลเซียนั่นเองนะครับและมาเลเซียในยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีโค้ชไทยของเราอย่างโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามนะครับอดีตกุนซือทีมฟุตซอลทีมชาติไทยคุมทีมอยู่ด้วยนะครับ แน่นอนนะครับทีมตัวเล็กไทยของเรา ไม่มีอะไรต้องคิดเยอะครับเพราะว่าแฟนฟุตซอลไทยมั่นใจนะครับไม่ว่าจะใช้ชุดไหนเจอกับทีมในย่านอาเซียนต้องปราบให้หมดต้องปราบให้เรียบนี่คือความกดดันที่ทีมตัวเล็กไทยของเราต้องเจอนะครับภายใต้การคุมทัพของมิเกลโรดิโกและแน่นอนนะครับเกมกับมาเลเซียเนี่ยถ้าใครได้ดูผลงานในช่วงหลังนะ เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นชุดหลักก่อนหน้านี้หรือจะชุดไหนก็ตามเนี่ยผลงานหลังๆเบียดกันเยอะนะครับแล้วเกมนี้ลุ้นมากๆเลยทีเดียวกว่าจะได้ประตูออกนำต้องรอจนถึงนาที 11 นะครับแล้วก็เป็นอาทิตย์พงษ์มุ่นพลายนะครับยิงเข้าประตูไปอย่างสวยงามนะและในช่วงท้ายครึ่งแรกนาที 19 ครับก็เป็นทางธนวัฒน์เกิดบางระจันนะครับยิงให้ไทยออกนำในครึ่งแรกไปก่อน2-0 ครึ่งหลังกลับมาผมพูดเลยนะครับแฟนฟุตซอลไทยเนี่ยมีใจตุ้มๆต่อมๆเพราะว่า มาเลเซียมาได้ประตูตีไข่แตกครับจากอาบูฮานิฟานะครับโอ้โหเกมหลังจากนั้นนี่สนุกมากๆเลยนาที 34 เนี่ยฟุตซอลไทยของเราได้ประตูหนีไปเป็น 3-1 นะครับจากเทิดศักดิ์เจริญพงศ์ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าทีมฟุตซอลไทยเราเนี่ยมีโอกาสเยอะมากเพราะว่ามาเลเซียเปิด power play ใส่แต่ว่าจังหวะสุดท้ายไม่เฉียบคมพอนะอันนี้ต้องยอมรับโดยซิโดดีนะว่า อันเนี้ยนะครับเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขเลยนะครับก็เข้าใจได้นะครับสุดท้ายจบเกมเนี่ยก็กลายเป็นทีมชาติไทยเราที่เอาชนะมาเลเซียไป3-1นะ โดยไทยเนี่ย ต้องเสียตัวหลักอย่างกิตอรัญสัญลักษณ์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บด้วยนะส่วนอีกคู่ก็คือเวียดนามชนะบรูไน14-0นะครับส่งผลให้ณตอนนี้การันตีเรียบร้อยนะครับไทยเราเข้ารอบแล้วนะครับแล้วก็เวียดนามก็เข้ารอบเช่นกันซึ่งแน่นอนนะครับต้องไปวัดกันนะสุดท้ายว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มนะซึ่ง ถ้าให้วิเคราะห์กันตรงนี้นะสำหรับผลงานของทีมชาติไทยเนี่ย ผมพูดเลยว่าสำหรับไทยบีในสิ่งที่อาเซียนเขาตั้งฉายาให้เนี่ยทุกเกมเป็นโบนัสหมดนะครับค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษาทีมชุดนี้ไปแล้วกันนะเพราะว่ามันก็มีอะไรหลายอย่างที่อาจจะติดๆขัดๆอยู่แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเพิ่งจะขึ้นมารวมตัวกันเล่นกับทีมในระดับนานาชาติแม้จะเป็นอาเซียนก็ตามแต่ว่าหลายชาติในอาเซียนแข็งแกร่งนะเจอมาเลเซียไม่ง่ายนะโค้ชหมีนี่ก็เก่งนะครับแล้วมาเลเซียก็พยายามอยากที่จะยกระดับพวกเขามาให้ได้มากที่สุดเลยทีเดียวนะซึ่งสิ่งที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งแล้วก็ต้องพูดถึงก็คือบทบาทของมิเกลโรดิโกนะครับในการคุมทีมฟุตซอลทีมชาติไทยชุดนี้นะครับน่าสนใจคือแกเนี่ยพยายามบอกแล้วก็ถ่ายทอดกับนักฟุตซอลของตัวเองตลอดเวลาว่า ในรายการนี้มันจะมีความท้าทายที่ยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งผมเห็นด้วยนะกับเคสนี้เพราะว่ามันก็เป็นการโชคดีเหมือนกันที่ทีมฟุตซอลไทยของเราเนี่ยเริ่มจากเกมที่ไม่หนักนะครับค่อยๆไล่ step ไปแล้วก่อนเกมกับมาเลเซียเนี่ยนะผมชอบในสิ่งที่มิเกลโรดิโก้แกบอกกับลูกทีมแบบชัดเจนว่า ไม่ว่าจะเจอกับคู่แข่งระดับใดก็ตามทีมฟุตซอลไทยต้องเล่นเหมือนเดิม คงรักษาเอกลักษณ์เดินหน้าบทเข้าหาคู่ต่อสู้สู้กับคู่ต่อสู้ไม่ให้คู่ต่อสู้รู้สึกได้ว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ทีมฟุตซอลไทยนะครับมันต้องมี character ในการเล่นอันเนี้ยเป็นส่วนที่ถูกต้องเลยแล้วมันก็กลายเป็นมูลเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้ทีมโตเล็กไทยของเราเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะในครั้งนี้ได้สำเร็จนะการเข้ารอบของทีมโตเล็กไทยเนี่ยก็ต้องบอกครับคุณผู้ชมว่า ก็เลยกลายมานะตอนนี้เรามีลุ้นคว้าแชมป์สมัยที่17ในปีนี้นะแต่ผมบอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับแต่เราก็ต้องเชียร์ไปแต่ละเกมนะครับไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องมาดูละกันนะครับคุณผู้ชมซึ่งพอผมไปส่องดูคอมเมนต์ในย่านอาเซียนนี่ต้องเรียกได้ว่าคือฮาสุดๆสำหรับความลือเรื่องของทีมฟุตซอลไทยเราครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเพราะว่าโอ้โห ต้องเคารพนะอย่างหนึ่งนะผมชอบ กองเชียร์มาเลเซียอย่างนะครับเขาค่อนข้างที่จะ ยอมรับนะในสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆนะครับกองเชียร์มาเลเซียหลายคนเนี่ยออกมาขอบคุณไทยเลยนะครับคือรู้ดีว่าไม่ว่าจะเจอไทยชุดไหนเนี่ยแข็งแกร่งทุกชุดนี่คือคอมเมนต์แรกนะครับแต่คอมเมนต์หนึ่งที่ดูจะเข้ามาล้อเลียนและเข้ามาอำหนักมากนะครับโดยเฉพาะการอำมาเลเซียก็คือคอมเมนต์ของอินโดนีเซียครับที่ก็เรียกได้ว่าเข้ามาอำมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นบอกว่าผลการแข่งขันแบบนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดแบบนี้นั่นเองนะอะไรทำนองเนี้ยหรือแม้กระทั่งนะครับคอมเมนต์ของอินโดบอกว่าเกมในทัวร์นาเมนต์นี้นัดชิงชนะเลิศจะเป็นการเจอกันระหว่างไทยกับอินโดนีเซียนั่นเองนะครับ หรือคอมเมนต์ของเวียดนามก็บอกว่าเดี๋ยวเวียดนามเนี่ยจะเจอกับไทยในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเราควรจะสมานฉันท์กันก่อนที่จะไปเจอกันในนัดชิงชนะเลิศ <laughs> แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับบอกอย่างชัดเจนนะครับว่าณตอนนี้เนี่ย แม้กระทั่งไทย B หรือไทย C เองก็ตามเนี่ยก็ยังคงแข็งแกร่งนะ แล้วก็อีกคอมเมนต์บอกว่าถ้าฟุตบอลไทยยังแข็งแกร่งขนาดนี้เนี่ยเราจะเอาอะไรไปวัดกับพวกเขาเขาส่งทีมในชุดที่ไม่ได้เป็นชุดใหญ่แบบเต็มระบบก็ยังสามารถตบเอาชนะทีมแกร่งอย่างมาเลเซียได้เลยนะอินโดบอกว่าเดี๋ยวเจอกันนะชิงชนะเลิศนะไทยนะแล้วก็มีคอมเมนต์ออกมาบอกอย่างชัดเจนว่า ทีมฟุตซอลไทยบีเนี่ยอนาคตน่าสนใจนะได้ปั้นได้พัฒนา กันเนี่ยน่าจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะก็กลายเป็นที่ลือเรื่องนะในอาเซียนพอสมควรเพราะว่า ผมเองผมก็พูดนะว่าผลงานของฟุตซอลชุดนี้ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่พอมาเจอมาเลเซียก็เริ่มจะดีขึ้นนะครับแต่สิ่งสำคัญต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะครับมันจะเป็นจุดเริ่มต้นด้วยซ้ำเพราะอย่างที่บอกว่าคราวนี้แหละของจริงแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มที่เราจะวัดกับเวียดนามนะครับว่าใครจะจบแชมป์กลุ่มอันนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมมองว่าทีมฟุตซอลไทยของเราเนี่ยมีหลายจุดที่ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขแต่ว่าโดยรวมก็ยังถือว่าโอเคอยู่ที่เอาชนะมาเลได้นะผมบอกเลยว่าใครไปดูมาเลช่วงหลังกับไทยเนี่ยเกมมันเป็นประมาณนี้เลยนะครับแม้ว่าเราเล่นชุดใหญ่ก็ตามก็จะเจอแบบนี้ ซึ่งถ้าวิเคราะห์ณจุดนี้เนี่ยผมดูทุกเกมแล้วนะครับต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้อาเซียนลือเรื่องนะครับผลงานของไทยแบบสุดๆเพราะว่าฟุตซอลไทยบีเนี่ยมีทีเด็ดนะครับจริงๆนะครับแล้วก็ได้รับคำชมมากๆเลยทีเดียววิเคราะห์กันแบบนี้ผมเห็นกระแส คอมเมนต์ ระหว่างการถ่ายทอดสดอยู่เข้าใจนะเข้าใจแฟนฟุตซอลทุกท่านว่าแหมมันยังไม่ มันต้องถล่มให้เยอะกว่านี้เลยทำนองนี้นะแต่ก็ต้องยอมรับกันแบบตรงๆแหละว่าณสถานการณ์ณวินาทีนี้เนี่ยโอ้โหเอาให้แบบจัดหนักจัดเต็มให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ดีที่สุดแล้วนะครับซึ่งมีรายงานออกมานะครับคุณผู้ชม